ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่ม Ultimate นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Investor Platform นะครับ แพลตฟอร์มที่ให้การลงทุน ให้ผลตอบแทนคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ก่อนอื่นแนะนำตัวนิดนึงนะครับ ผมวูดดี้สามารถมาติดตามความเคลื่อนไหวของแพลตฟอร์มเราได้ที่ facebook.com/umatrinworld นะครับ หรือจะเข้ามาที่ www.umatrinworld.com เทรนด์ธุรกิจที่มาแรงที่สุดในยุคปัจจุบันก่อนนะครับ ในปีนี้เลย 2015 นะครับ ธุรกิจแรกนะครับก็คือหนีไม่พ้นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยตอนนี้มีการเติบโตสูงมาก เราจะเห็นว่าปัจจุบันในประเทศไทยเนี่ยมีคอนโดนะครับ มีตึกแถวนะครับ มีหมู่บ้านจัดสรรนะครับ เกิดขึ้นเยอะมาก แล้วก็ราคาเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะที่ถนนแถวแถวสุขุมวิทนะครับ ล่าสุดเนี่ยที่เซ็นทรัลพระราม 9 นะครับ หลังเซ็นทรัลพระราม 9 ก็กำลังจะมีอาคารที่สูงที่สุดใน AEC นะครับ ตอนนี้คนจีนมากวาดซื้อจองไปหมดเรียบร้อยแล้ว เพราะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทำเลธุรกิจทองนะครับ ที่น่าลงทุนมากๆ ธุรกิจที่2นะครับ ก็คือที่เติบโตเร็วนะครับ ก็คือธุรกิจเกี่ยวกับการขายมือทองหรือ Direct Sale นะครับ แข่งกันขายนะครับ ยิ่งทำยอดเยอะยิ่งได้เงินเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นนักขายมือทองนะครับ เราจะสามารถได้รับรายได้ตามผลงานที่เราทำขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผลงานเราเยอะยอดขายเราเยอะ เราก็ได้เงินเยอะ ตัวอย่างนักขายมือทองนะครับ ก็ ธุรกิจแนวประกันนะครับ ธุรกิจขายตรงนะครับ ตอนนี้เขาสามารถสร้างเศรษฐีใหม่นะครับ มีรถเบนซ์ขับ มีรถสปอร์ตขับเนี่ยเพียบเลยจากการเป็นนักขายมือทองนะครับ เพราะว่าธุรกิจแนวนี้เนี่ยนะครับ ลงทุนต่ำมากๆนะฮะธุรกิจที่3ครับที่เติบโตเร็วก็คือธุรกิจที่เกี่ยวกับสินค้าและบริการนะครับ มีสินค้าและบริการ เอาเข้ามานะครับทำให้มันเติบโตได้ ยกตัวอย่างอาหารเสริมนะครับ ลดความอ้วนเหมือนกันโรงงานเหมือนกัน แต่แต่งตัวไม่เหมือนกันนะครับ ยี่ห้อแบรนด์คนละแบรนด์นะครับ ก็สร้างมูลค่าได้ต่างกันเหมือนกันนะครับ ปัจจุบันเราจะเห็นว่าทั้งสกินแคร์อาหารเสริมนะครับ มีมากมายในท้องตลาดให้เราเลือก แต่เจ้าที่ขายดีนะครับ ก็จะมีอยู่ไม่กี่เจ้าเท่านั้นนะฮะสินค้าและบริการนะครับตรงกับแพลตฟอร์มของเราครับ วันนี้ในแพลตฟอร์มของเราก็เป็นบริการของ iCube Reward นะครับ เป็นสินค้าและบริการที่เราสามารถเข้าไปช้อปปิ้งได้นะครับ อันนี้ตอนนี้เปิดแล้วในต่างประเทศนะครับ แต่ในประเทศไทยเนี่ยประมาณเดือนกรกฎาคมนะฮะอันนี้ก็เป็นสินค้านะครับใน สินค้าและบริการที่เราสามารถเลือกช้อปปิ้งได้ในแพลตฟอร์มของเรา แล้วก็ธุรกิจที่ 4 ธุรกิจเครือข่าย ถามว่าธุรกิจเครือข่ายกับขายตรงที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้มันอันเดียวกันหรือเปล่ามันคนละอันครับ เครือข่ายเนี่ยก็คือเป็นของเราเนี่ยจะเป็นแบบ member get member ครับ M2M นะครับ สมาชิกแนะนำสมาชิกนะครับ member get member เข้ามานะครับ ก็ พวกฟิตเนส นะฮะชวนเพื่อนมาเล่นนะครับครบ3คนได้เพิ่มอีก2เดือนอะไรแบบนี้นะครับหรือธุรกิจเกี่ยวกับบัตรเครดิตนะครับถ้าเราชวนเพื่อนมาได้เราก็จะได้เป็น reward กลับคืนมานะครับเป็นกระเป๋าเป็นกระติกน้ำเป็นปิ่นโตนะครับเราก็สามารถเอา point จากการแนะนำเพื่อนนะครับไป แลกสินค้าพวกนั้นได้นะฮะในธุรกิจของ umatrin ก็เช่นเดียวกันนะครับเรามีแพลตฟอร์มของการ get member เข้ามานะครับเพื่อให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตได้เร็วเพราะอย่าลืมนะครับว่าปากต่อปากเนี่ยถือว่าจะทำให้ธุรกิจเนี่ยไปได้เร็วมากๆนะครับแบบ member get member แพลตฟอร์มที่4ครับที่เติบโตเร็วก็คือ ธุรกิจออนไลน์ e-commerce นะครับธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ใช้การลงทุนต่ำมากๆใช้เงินลงทุนนิดหน่อยนะครับเราก็สามารถปั้นแบรนด์สินค้าของเราเองหรือสินค้าตัวนั้นเนี่ยสามารถทำกำไรได้เยอะมากเพราะว่าต้นทุนก็มีแค่ แฟรนไชส์ออนไลน์เท่านั้นเองหรือเว็บไซต์ที่เราไปเช่าพื้นที่เขานะครับ e-commerce นะครับดังมากๆเลยในประเทศไทยของเราก็คือ Lazada นะครับมาจากเวียดนามนะฮะปัจจุบันยอดขายเยอะมากๆตอนนี้ผมจะสั่งซื้อสินค้าอะไรผมก็ลองเข้าไป search ดูก่อนว่าใน Lazada มีขายหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราไปซื้อใน Lazada เนี่ยสินค้าจะราคาถูกนี่เหมือนแอบโฆษณาให้เขาเลยนะครับ หรือ eBay หรือ Agoda หรือ Ensogo หรือ Amazon นะครับพวกนี้เขาเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการ e-commerce ตัวจริง แล้วเขาก็เป็นการเอาผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยมาเจอกันโดยที่เขาเองเนี่ยไม่ได้มีสินค้านะครับเช่นเดียวกันคล้ายๆกับ IQ Reward ครับพวกเราเนี่ยไม่ได้มีสินค้าแต่พวกเราทำ Marketing นะครับทำ PR นะครับให้คนเข้ามาใช้บริการนะครับให้ผู้ซื้อกับผู้ขายมาเจอกันนะครับแล้วก็สามารถ รับเปอร์เซ็นต์ส่วนต่างตรงนี้ได้ด้วย มาดูยอดธุรกิจ e-commerce ครับว่าตั้งแต่ปี 2005 นะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยถือว่าเติบโตมากๆเลยนะครับปี 2005 ก็ย้อนไปเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วนะครับปี 2548 ยอด e-commerce ยังไม่เท่าไหร่เองแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับ 2014 ยอด e-commerce เนี่ยเกือบ 900,000 ล้านปีนี้เนี่ยเดือนนี้เดือนพฤษภาคมยังไม่ถึงครึ่งปีเลยแต่ยอดขาย e-commerce ในปีนี้นะครับแซงเกินครึ่งของปีที่แล้วไปเรียบร้อยแล้วแสดงว่า e-commerce ตอนนี้เติบโตมากถ้าใครไม่เข้ามาจับนะครับเราก็อาจจะตกเทรนได้อย่างคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กนะครับเขาก็ไม่คิดว่า Facebook ของเขาจะถล่มทลายทั่วโลกนะครับแต่ปัจจุบันเขาใช้เวลา 6 ปีนะครับในการมี user มากกว่า 500 ล้านคน เขามีทรัพย์สินนะครับมากกว่า 4,000 ล้านเหรียญปัจจุบันเขาเป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกเนี่ยอันดับที่ 17 จากการใช้เวลาเพียง 6 ปีเท่านั้นเองใช้เวลาเพียง 3 ปีมีผู้ใช้ไลน์ทั่วโลกมากกว่า 400 ล้านคนประมาณ 10,000 ล้านบาทแล้วก็เกม Cookie Run ครับเป็นเกมสัญชาติเกาหลีนะฮะใช้เวลาเพียง 9 เดือนคนโหลดเกม Cookie Run เนี่ยถึง 20 ล้านคนเลย เขาทำอะไรครับเขาสร้างเกมขึ้นมานะครับเกมโหลดเล่นฟรีไหมครับเล่นฟรีแต่เวลาคนจะเล่นเข้าไปซื้อเหรียญเอาไปเล่นกับเพื่อนก็สนุกสนานนะครับ iQ ของเราก็เป็นธุรกิจออนไลน์นะครับที่เราสามารถทำได้แม้เราจะนั่งอยู่หน้าจอที่บ้าน ธุรกิจที่เติบโตเร็วอันดับ 6 นะครับก็คือธุรกิจเกี่ยวกับการลงทุน ในโลกเราทุกวันนี้เนี่ยเราลงทุนกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาก็ต้องลงทุนในมหาลัยถูกไหมครับจ่ายค่าเรียนนะครับเรียนเสร็จปุ๊บจบมาหางานทำพอเราพูดถึงเรื่องการลงทุนนะครับทีฮับบอกว่าอย่างน้อยๆนะครับกระปุกที่ 1 กับกระปุกที่2เนี่ยตรงกับแพลตฟอร์มเราเลยเพราะเราสะสมทรัพย์สินนะครับสะสมทรัพย์ของเรานะครับในแพลตฟอร์มที่มันสามารถเพิ่มมูลค่าได้ มาดูการเพิ่มมูลค่าครับในธุรกิจเรา เราอาจจะเคยคุ้นนะครับกับ e-wallet นะครับยกตัวอย่างบัตร Rabbit บัตรเซเว่นหรือบัตร Starbucks นะครับหรือ coin ในไลน์ที่เราซื้อมานะครับเราเอาเงินจริงนะครับไปแลกเป็นแต้มแล้วเราก็เอาแต้มเนี่ยนะครับไปใช้ซื้อสติกเกอร์ไปใช้ซื้อสินค้าในเซเว่นที่สำคัญนะครับพอเวลาเราแลกเงินเสร็จแล้วเนี่ยเงินของเราไม่สามารถแลกกลับมาเป็นเงินสดได้มันก็จะเป็นเงินที่อยู่ใน e-wallet ไปนะครับงั้นเนี่ยใน bizpoint คืออะไร bizpoint ก็คือ e-wallet เหมือนกันครับเป็น point นะครับที่สามารถเพิ่มมูลค่าได้จากสถิติ 4 เดือนที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เดือนธันวาคมจนถึงมีนาคมนะครับตัวเจ้า bizpoint เนี่ยมันเพิ่มมูลค่าไปถึง 572% เท่ากับว่าถ้าสมมุติเราลงทุนไปตั้งแต่เดือนธันวาคมนะครับซื้อเจ้าตัว bizpoint เก็บเอาไว้นะครับ 4 เดือนผ่านไปนะครับไอตัว bizpoint ของเรานะครับมันจะเพิ่มมูลค่าไปถึง 572% เท่ากับว่าสมมุติเรามี 1 บาทนะครับเงิน 1 บาทของเราจะกลายเป็นเงินประมาณ 572 บาทเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ให้การตอบแทนคุ้มค่าเราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดการซื้อขาย bizpoint ได้ที่ www.bzpoint.com ในแพลตฟอร์มที่ผมพูดถึงนะครับในธุรกิจนี้เราก็รวม 4 ธุรกิจเอาไว้ใน 1 แพลตฟอร์มด้วยกันนะครับทั้งเรื่องของสินค้าและบริการเรามีสินค้านะครับลงทุนเสร็จปุ๊บได้สินค้าไปกินไปใช้หรือเอาไปท่องเที่ยวมีประกันด้วยอันที่ 2 เป็นธุรกิจของ Member Get Member เราสามารถชวนเพื่อนของเรานะครับเข้ามาลงทุนเข้ามาใช้สินค้าเข้ามาเล่นเกมออนไลน์ได้ในแพลตฟอร์มของเรานะครับแล้วก็ธุรกิจออนไลน์ e-commerce เรามี iCube Reward ธุรกิจที่ 4 ก็คือการลงทุนอยู่ในนี้เรารวม 4 ธุรกิจไว้ใน 1 แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มของเรานะครับถือว่าเป็น Innovation Platform เรามาทำความรู้จัก bizpoint กันนิดนึงแล้วกันนะครับว่า bizpoint ของเราเนี่ยมันคืออะไร Point คือตัวกลางในการแลกเปลี่ยนนะครับสามารถเอามาแลกเปลี่ยน ซื้อสินค้าและบริการได้แต่ความสามารถพิเศษที่ bizpoint เนี่ยมีไม่เหมือน e-wallet ตัวอื่นๆเนี่ยคือมันสามารถเพิ่มมูลค่าได้ครับอยู่ๆดีๆนะครับมูลค่ามันก็จะค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับมันสูงขึ้นจากอะไรครับมันสูงขึ้นจากการที่มีคนเข้ามาซื้อขายครับเราเข้าไปดูราคาซื้อขาย bizpoint ได้ที่ www.bzpoint.com เรามาทำความรู้จักกับบริษัทใหญ่ของเรากันก่อนนะครับบริษัทใหญ่ของเราชื่อบริษัท umatrin Holding นะครับ chairman ที่นั่งบริหารเนี่ยก็คือเต็งกูสุไลมานนะครับหรือเป็นกษัตริย์นะครับที่รัฐสลางอของมาเลเซียนะครับก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงพอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็มี Vice President เนี่ยที่คอยช่วยให้คำปรึกษาและก็บริหารนะครับโดยคุณไมเคิลครับปัจจุบันนะครับบริษัท umatrin Holding Limited เนี่ยอยู่ในตลาด otcbb ด้วยสามารถเข้าไป search ได้นะครับที่ Yahoo Finance นะครับเราก็จะเจอ แล้ว umatrin Holding เนี่ยลงทุนในด้านไหนบ้าง umatrin Holding นะครับตลาดแรกที่เขาไปลงทุนก็คือตลาด wine แดงครับ Barrolo ที่อิตาลี umatrin Worldwide ก็คือบริษัทที่ผมกำลัง present อยู่เนี่ยนะครับเกี่ยวกับการขาย bitcoin การซื้อ product นะครับแล้วก็ M2M Member Get Member และอีกธุรกิจหนึ่งนะครับก็คือ IQ Reward ที่ umatrin Holding เนี่ยเขาได้ไป Take Over มานะครับเพื่อให้ IQ Reward เนี่ย เป็นศูนย์กลางในการซื้อขายสินค้ากัน ก็มี Time Portal ด้วยก็คือเกี่ยวกับเกมออนไลน์นะครับแล้วก็ Cash ออนไลน์ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเราใช้ตัวกลางในการแลกเปลี่ยนก็คือ bizpoint ครับนอกจากจะทำธุรกรรมใน umatrin ได้แล้วนะครับเรายังสามารถที่จะเอาไอตัว bizpoint นะครับมาเก็งกำไรเอาเป็น cashback เป็นเงินสดกลับมาให้เราได้ด้วยในตารางซื้อขาย ก็สามารถนำมาซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันในกลุ่มสมาชิกก็ได้นะครับยกตัวอย่างผมมี iPhone 6 1 เครื่อง iPhone 6 ของผมเนี่ยราคา 30,000 บาท ผมอยากจะขายให้สมาชิกนะครับสมาชิกก็สามารถเอา bitcoin เนี่ยมาซื้อกับผมได้โดยที่ผมก็รับนะครับในราคาที่มันอยู่ปัจจุบันนั้นเนี่ยถ้าอนาคตนะครับราคาของ bitcoin สูงขึ้นเรื่อยๆเท่ากับว่าเขาก็จะสามารถใช้ bitcoin เนี่ยในจำนวนที่น้อยลงได้เพราะมูลค่ามันสูงขึ้นไปดูมูลค่าของ bitcoin ได้ในเว็บที่กล่าวไว้แล้วนะครับเมื่อสไลด์ที่แล้ว คราวนี้เรามาดูแพ็กเกจการลงทุนครับมีให้เราเลือกมากมายนะครับตั้งแต่ แพ็กเกจแบบ500เหรียญ 1,000 เหรียญ 3,000 เหรียญ 5,000 เหรียญ 10,000 เหรียญ 20,000 เหรียญ 40,000 เหรียญและ 80,000 เหรียญเริ่มต้นง่ายๆที่ 35,000 จนถึง2.8 ล้านทุกแพ็กเกจที่เราลงทุนไปนะครับจะมี Product ให้ใน e-commerce ให้เราไปช้อปปิ้งนะครับ 100% เต็มของเงินที่เราลงทุนซื้อแพ็กเกจกับบริษัทนะครับแล้วเราก็จะได้ฟรี Bit Value นะครับก็คือเหรียญเนี่ยในการนำไปซื้อตัว bizpoint นะฮะส่วนเรื่องแผนการตลาดนะครับสามารถถามกับผู้แนะนำท่านได้แพลตฟอร์มนี้นะครับถูกพัฒนาและบริหารโดยดาโตสลีวอลเลนนะครับเขาก็จบเป็นด็อกเตอร์นะครับจบด้านคอมพิวเตอร์แล้วก็การเงินมาเป็นนักธุรกิจดีเด่น 2014 นะครับปีที่แล้วนี่เองมียอดขายตั้งแต่พันล้านตั้งแต่เดือนแรกนะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงด้วยนะฮะเขาก็มี business partner นะครับผู้ร่วมลงทุนก็คือดาโตมาชาลนะครับดรสตีเวนโฮเป็นที่รู้จักกันในต่างประเทศนะครับก็คือเป็นเศรษฐีอสังหาแล้วก็เราก็มี business license นะครับที่ให้ความมั่นใจกับนักลงทุนแล้วก็ผู้ร่วมลงทุนของเรานะครับว่าธุรกิจตัวนี้นะครับดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะฮะย้อนไปเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วครับ bizpoint ถูกซื้อขายหมดภายในเดือนแรกบริษัทยูมาตินนะครับวางขาย bizpoint มา100ล้านหน่วยก็ถูกซื้อหมดเกลี้ยงภายใน1เดือนแรกทำให้เขานะครับได้รับรางวัลเป็น Rising Star ของมาเลเซียนะฮะอันนี้ก็คือออฟฟิศที่ประเทศมาเลเซียนะครับมีออฟฟิศในส่วนของบริหารแล้วก็ส่วนของโบรกเกอร์นะครับโบรกเกอร์เนี่ยก็คือฝั่งขวามือนะครับ ออฟฟิศบริหารก็คือฝั่งซ้ายมือ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เดือนมีนาคมนะครับ ก็มีการเซ็นสัญญาในตลาด otcbb นะครับ ตอนนี้ umatrin Holding ก็อยู่ในตลาด otcbb เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเข้าไป search ดูได้ที่ Yahoo Finance นะครับผม แล้วก็ Chairman of Umatrin Group ที่เป็นกษัตริย์นะครับ ก็มาเปิดตัวในงานวันนั้นด้วย ซึ่งกลุ่มของพวกเรานะครับ ได้ไปดูงานนะครับ ศึกษาแพลตฟอร์มการลงทุนนะครับ ที่ต่างประเทศนะครับทำให้เราเห็นว่าเฮ้ย ถ้ามันสามารถเข้ามาในประเทศไทยได้เนี่ยนะครับ ภายใน 2-3 เดือนนี้เปิดตัวได้นะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ย เป็นธุรกิจอีกหนึ่งตัวที่น่าทำนะครับ ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้นะครับเราจะเริ่มต้นทำธุรกิจเราจะเริ่มยังไงดี อย่างแรกครับเลือกแพ็กเกจการลงทุนนะครับ ว่าวันนี้ถ้าเราจะลงทุนทำกำไรนะครับ 35,000 เป็นเงินเยนของเราไหมถ้าเป็นเงินเยนนะครับ เอามาซื้อสินค้าและบริการของเรานะครับ แล้วก็เอา Bit Value ไปเก็งกำไรครับผม ขั้นตอนที่2ครับก็คือการศึกษาแพลตฟอร์มนะครับ วางแผนกับที่ปรึกษาของเราเพื่อทำกำไรนะครับ แล้วเราก็เลือกเลยครับว่าถ้าเราศึกษาแพลตฟอร์มอย่างดีแล้วนะครับ เราอยากจะอยู่เฉยๆ เก็งกำไรจากการเพิ่มมูลค่าของตัว bizpoint อย่างเดียวก็ได้ หรือเราจะมาเป็นโบรกเกอร์ก็ได้ ก็คือถ้าเป็นโบรกเกอร์ก็ศึกษาระบบ Get 4 System ระบบ Get 4 System มีอะไรบ้างครับ ก็คือ 1 Get Platform ครับทำความเข้าใจแพลตฟอร์มตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมเล่ามาตั้งแต่ข้างต้นตั้งแต่แรกเลยนะครับผมธุรกิจที่เติบโตเร็วนะครับทำความเข้าใจแพลตฟอร์มทำความเข้าใจบริษัทนะครับทำความเข้าใจเรื่องแผนการจ่ายรายได้ให้ดีนะครับ แล้วเราก็มา get coach ครับ มาเจอที่ปรึกษาของเรา วางแผนการทำงานร่วมกัน แล้วก็ get team ครับ get team เพื่อให้เราเริ่มมีทีมโบรกเกอร์เข้ามา และสุดท้ายครับ get promotion ครับ อันนี้น่าสนใจมากๆ เพราะในทุกๆเดือนเราจะมีโปรโมชั่นนะครับ ให้เราได้พิชิตกันนะครับ เป็นโปรโมชั่นยกตัวอย่างไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเนี้ยนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับ น่าจะอยากไปเที่ยวต่างประเทศกันแบบฟรีๆ ถูกไหมครับ ก็มา get promotion ให้ได้ เราก็มี pin นะครับ Ultimate Rank ของเรานะครับ ตั้งแต่ตำแหน่งแรกคือ Star นะครับ รายได้ประมาณ 500 เหรียญ เพียงแค่มีโบรกเกอร์ประมาณ 2 คนเราก็สามารถแตะตำแหน่ง Star ได้แล้ว Star 500 เหรียญเนี่ยจะมีรายได้ประมาณเกือบเกือบ 20,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเราอยากรายได้ขยับขึ้นมานะครับ เป็นประมาณสัก 30,000 ล่ะ ก็มีโบรกเกอร์ประมาณ 4 คนครับ เป็นตำแหน่ง Double Star นะครับ หรือตำแหน่ง Triple Star ถ้าฝันสูงสุดของเรานะครับ อยากจะเป็นตำแหน่ง Millionaire นะครับ ก็ 40,000 เหรียญ ก็แค่มีโบรกเกอร์ประมาณ 60 คน เพราะฉะนั้นเนี่ย 60 คนไม่ยากสำหรับพวกเราอยู่แล้วนะครับ ด้วยแพลตฟอร์มที่ง่ายนะครับ ก็มาร์คซักเคอร์เบิร์กนะครับเขาบอกว่าความเสี่ยงที่ใหญ่หลวงที่สุดนะครับ ก็คือการไม่เสี่ยงอะไรเลย หลังจากที่ท่านฟังจบแล้วนะครับ ลองติดต่อกลับหาที่ปรึกษาของคุณนะครับ หรือคนที่แนะนำส่งคลิปนี้ให้คุณมา หรือถ้ายังสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับ ลองเข้าไปที่ facebook.com/umatrinworld ครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ